ทำไมต้องมีวิธีใส่ผ้านุ่มนะครับเดี๋ยวถึงจะใส่ไปธรรมดานะครับแบบธรรมดาแบบของคนทั่วไปเลยนะครับแบบลวกๆใส่ไปเลย อ่าใส่ นะครับผมเห็นไหมครับแต่ใส่อย่างนี้เป็นไงครับใส่แล้วหันหลังเลยบางท่านไม่รู้ไม่เข้าใจผ้านุ่มจะไหลลงมาเฉยๆโดยที่เราไม่รู้บางท่านใส่ชุบก็เสียบปั๊บไปอย่างนี้เลยนะครับก็เราไม่รู้ว่าผ้านุ่มมันยังอยู่ที่ไหนได้ครับหายหมดเลยนะครับผมระบบดูดน้ำเขาเรียกว่าน้ำจากที่สูงลงที่ต่ำนะครับตรงนี้มันดูดนะครับวิธีการใส่นะครับที่ถูกต้องเราจะใส่เฉพาะแค่ตรงนี้ครับแค่หมุดหลักนี้นะครับผมเดี๋ยวเอาที่ถูกต้องนะครับหยอกเข้าไปนะครับ ค่อยๆลินนะครับผมใจเย็น โอเคเอาแค่นี้ถ้าใส่ไปมากกว่านี้มันจะไหลลงล่างแบบช่างหนูทำทีแรกจะถามว่าเอาออกเลยได้ไหมถอดออกได้แต่ช่างหนูไม่แนะนำให้ออกถ้าเราไปเอาออกมันเนี่ยทำให้ผ้านุ่มมันจะไหลลงด้านล่างไม่หมดนะครับมันก็ค้างอยู่ระดับล่างอยู่อย่างนี้นะครับผมมันจะไม่ดูดผ้านุ่มลงไปให้หมดจดเท่านั้นเองนะครับ